รวบหัวหน้าวินผันตัวเป็นเอเย่นต์บัญชีม้าส่งขาย Call Center เสียหายกว่า หก ล้านบาท สืบเนื่องจากมีผู้เสียหายจากการถูกแก๊ง Call Center เข้ามาตีสนิทและชักชวนให้ร่วมลงทุนเทรดหุ้น โดยอ้างว่าได้รับผลตอบแทนสูง โดยหลอกลวงให้ทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน พร้อมทั้งโอนเงินเข้าร่วมการลงทุน ซึ่งปรากฏว่ามีผู้หลงเชื่อและสูญเงินไปเป็นจำนวนมาก มีผู้เสียหายทั่วประเทศกว่า ยี่สิบสี่ ราย มูลค่าความเสียหายกว่า หก ล้านบาท จากการสืบสวนขยายผลผู้ต้องหาบางส่วนให้การรับสารภาพว่ามีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์ โดยได้เปิดบัญชีธนาคาร โดยมีการขายให้กับหัวหน้าวินชื่อนายโจ้ ซึ่งมาชักชวนให้ลูกวินเปิดบัญชี ต่อมาสามารถจับกุมตัวนายโจ้ได้ที่บริเวณหน้าห้องพักอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี จากการสอบสวนนายโจ้ให้การรับสารภาพว่ามีอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง โดยเป็นหัวหน้าวิน และได้รับการติดต่อให้หาคนรับจ้างเปิดบัญชีธนาคารหรือบัญชีม้า เพื่อใช้ในการโอนเงินในบ่อนการพนันให้กับนักพนัน โดยให้ค่าจ้างในการเปิดบัญชีบัญชีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และหากหาบัญชีม้าได้มากเท่าไหร่ก็จะได้รับผลตอบแทนมากยิ่งขึ้นตามลำดับ จึงมีการชักชวนลูกวินให้พากันมาเปิดบัญชี ซึ่งหามาซึ่งสามารถหาคนมาเปิดบัญชีได้จำนวนกว่า สี่ บัญชี ซึ่งนายโจ้ได้รับเงินค่าตอบแทนจากการเป็นนายหน้าทั้งหมด ห้าพัน บาท ส่วนบัญชีม้าที่ขายไปนั้นจะถูกนำไปขายให้กับบ่อนการพนันจริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ก่อนจะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป